เปิดโลกพอดแคสต์ เพราะว่าโลกกว้างใหญ่กว่าที่เราคิด สวัสดีค่ะเจนะคะ ก็วันนี้เปิดโลกพอดแคสต์ของเราเนี่ยจะพาไปเปิดโลก ในเส้นทางสายวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับ guest หนึ่งคนนะคะ ชื่อว่าพี่ถิเดี๋ยวให้พี่ถิแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่ถินะครับก็ พี่ถิจบจากคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็น Equipment Engineer หรือว่าวิศวกรที่ดูแลเกี่ยวกับอุปกรณ์ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆครับ
อืม Equipment Engineer นะคะ ดูแลอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้พี่ถิลองอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าต้องดูแลอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะ
อ่าครับก็ปกติแหละครับในโรงงานอุตสาหกรรมเนาะเราก็จะมีการซื้อเครื่องจักรใหม่ๆเข้ามาเวลามีเครื่องจักรใหม่เข้ามาก็มีพี่ก็จะมีหน้าที่ติดตั้งเข้าไปติดตั้งหรือว่าเข้าไปรับมอบเครื่องจักรจากผู้รับเหมานะครับก็อาจจะต้องเข้าไปตรวจสอบงานเขาหน่อยว่าเออติดตั้งดีไหมทำงานได้เป็นปกติไหมเหมือนกับ condition ที่เราไปซื้อจากเขามาไหมนะครับแล้วก็อาจจะมีงานซ่อมบำรุงด้วยเวลาเครื่องมีปัญหาเราก็เข้าไปแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็มีงานซ่อมก็คือมีปัญหาแก้ไขก็เราก็ไปลงมือซ่อมแล้วก็เนื่องจากว่าพี่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนาะหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างใหม่สำหรับช่างเทคนิค อ่าพอเป็นหุ่นยนต์เนี่ยวิศวกรก็จะมีหน้าที่ลงไปซ่อมเองด้วยเหมือนกันนะครับ อ่างานคร่าวๆพี่ก็จะมีประมาณนี้
อืม อันนี้พอได้ยินว่าหุ่นยนต์เนี่ยอยากทราบด้วยนะคะว่าเป็นหุ่นยนต์ประเภทไหน
อ่าโอเคครับก็หุ่นยนต์ที่พี่ดูแลนะครับจะเป็นหุ่นยนต์ที่เกี่ยวกับการประกอบลายผลิตอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวนี้เราน้องๆก็อาจจะมี เอ่อมือถือ iPad อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับข้างในก็จะเป็นวงจรไฟฟ้าขนาดเล็กเนาะพี่ก็จะดูแลหุ่นยนต์ที่ใช้งานประกอบเช่นเอาชิป ไอ ซี ไปวางอยู่บนแผงวงจรหรือว่าประกอบมือถือเข้าเป็น เอ่อเครื่องเครื่องหนึ่งที่ใช้การทำงานที่ค่อนข้างไวมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างนี้แปลว่าพี่ถิจะต้องอยู่กับอุปกรณ์ตลอดเวลาเลยปะคะ
ใช่ครับก็ในส่วนตัวเนาะจริงๆมันก็แล้วแต่ลักษณะนิสัยของคนที่ทำงานเนาะส่วนตัวแล้วพี่เป็นคนที่ชอบคลุกคลีกับเครื่องจักร อ่าเวลาแล้วแต่วิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนวิศวกรบางคนเขาก็จะแบบ วิเคราะห์ข้อมูล Data อะไรเงี้ยว่าเอ้ยข้อมูลเป็นยังไงบอกเราว่ายังไงแล้วก็เข้าไปแก้ไขแต่ในส่วนตัวของพี่ครับพี่จะเป็นคนที่ชอบทำงานหน้างานเนาะก็จะเข้าไปยืนดูเลยว่าเอ้ยหุ่นยนต์มันเป็นอะไรนะจังหวะนั้นจังหวะเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
หลักๆฟังดูแล้วก็คือ จะมีส่วนในการที่เข้าไปดูว่า มีปัญหายังไงต้องแก้ยังไง แต่ก็คือถ้ามีเครื่องมือมาใหม่ก็จะต้องดูด้วยว่าใช้ยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็จะต้องศึกษาเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
อืม แล้วอย่างนี้ ขอถามได้ไหมคะว่ามัน เหมือนกับการทำงานออฟฟิศไหมคะเข้างานออกงาน ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเวลาจะค่อนข้างคล้ายกันครับแต่ว่าเนื่องจากพอเป็นโรงงานผลิตเนาะโรงงานผลิตส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง งานพี่ก็จะแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเนี่ยแหละแต่ว่าจะมีอีกงานหนึ่งที่เขาเรียกว่างานเอ่อ on call support on call support คือเวลาช่างเทคนิคเนี่ยเขาทำงานกลางคืนแล้วเขามีปัญหาเงี้ยเขาก็จะโทรมาหาวิศวกรวิศวกรก็มีหน้าที่ตอบคำถามแล้วก็แนะนำการแก้ปัญหาผ่านทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ
โหอย่างนี้แปลว่าโทรมาดึกๆก็ได้อะ
จริงๆก็ได้ครับก็ก็แล้วเราเป็นความรับผิดชอบเนาะบางทีก็เราอาจจะต้องรีโมทเข้าไปคำว่ารีโมทคือเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์มันต่อ ออนไลน์เข้ากับอินเทอร์เน็ตทีนี้เราก็สามารถ control หุ่นยนต์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเข้าไปควบคุมเพื่อแก้ปัญหาในไลน์ผลิตเวลาไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้
ก็คือเหมือน remote from home ได้อย่างนี้
ใช่เราเรา work from home กันมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีโควิดแล้ว
อ๋ออย่างนี้แปลว่าพอมีโควิดก็ work from home ได้ระดับหนึ่งเนอะ
อ่าระดับหนึ่งครับ
แล้วทางด้านนี้คือการเติบโตของสายงานด้านนี้เป็นยังไงอะ
อืมสายงานด้านนี้จริงๆก็มีการโตได้หลายรูปแบบครับ อ่าอันนี้เล่าเล่าเกี่ยวกับสายที่พี่ทำให้ฟังก่อนละกันนะครับสายที่พี่ทำเนี่ยจะเป็นสายงานอิเล็กทรอนิกส์ สายงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันค่อนข้างเกิดไวตายไวคำว่าเกิดไวตายไวคืออะไรคือเรามีมือถือเครื่องใหม่ใช่ไหมเราใช้งานสักปีสองปีก็ออกรุ่นใหม่อีกแล้ว
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไลน์ผลิตเขาก็จะหยุดผลิตเหมือนกัน แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้อง set up ระบบใหม่ตลอดเวลาเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ามันก็เลยทำให้เราต้องทำงานวน loop เนี้ยตลอดแล้ว ไม่ใช่ว่าเครื่องจักรใหม่ๆเราจะมีความชำนาญอยู่คนเดียวเนาะเราก็อาจจะมีคนอื่นที่ชำนาญกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะบางทีงานพี่อ่ะ ก็อาจจะต้องข้ามสายงานบ้างเช่นตอนนี้พี่ดูเป็น Equipment Engineer อยู่ใช่ไหมครับบางครั้งในช่วงที่เครื่องจักรที่พี่ดูแลเนี่ยอ่ามันไม่ได้ใช้งานเราก็ต้องไปช่วยงานในฝั่งที่เป็น Process Engineer บ้างคำว่า Process Engineer คืออะไรคือคนที่คอยดูแลกระบวนการผลิตว่าเอ๊ะกระบวนการเนี้ยมันทำงานดีไหมถ้ามีปัญหาปัญหาเกิดจากที่ไหนนะครับหรือบางทีก็อาจจะถูกใช้งาน อ่าอาจเราอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็น Excel Engineer เนาะคำว่า Excel Engineer คือแบบมานั่งทำโค้ด วี บี เอ เขียน programming บ้างเพื่อ support สนับสนุนงานคนอื่นบ้างเหมือนกัน
โอ้ก็คือนอกจากที่ดูเครื่องจักรเป็นหลักก็จะมีการเขียนโปรแกรมด้วยเหรอคะ
ใช่ครับสมัยนี้วิศวกรหลายๆคนนะครับก็ต้องเขียนโปรแกรมเป็นบ้างในระดับหนึ่งเหมือนกัน
บางสายงานนะคะเห็นว่าต้องมีการแบบว่า สอบ แบบเรียนจบมาแล้วทำงานแล้วอาจจะต้องมีสอบเหมือนแบบสอบเลื่อนขั้นสอบอะไรอย่างเงี้ยสายงานอย่างนี้มีบ้างไหมคะสายงานของพี่ที
อ่าของของพี่เนี่ยจะไม่มีครับอ่าอันนี้เราลองมาอธิบายน้องๆที่ไม่เคยรู้จักในวงการอุตสาหกรรมมาก่อนละกันคำว่า Equipment Engineer เนี่ยจะต่างกับอ่า Maintenance Engineer นิดนึงคือปกติพอเราเรียกว่าวิศวกรซ่อมบำรุงเนี่ยเขาจะซ่อมบำรุงทั้งเครื่องจักรด้วยระบบ น้ำไฟลม
อืม
อะไรเงี้ยด้วยนะครับ แต่ว่าพอเป็น Equipment Engineer อย่างพี่เนี่ยก็จะดูแลเฉพาะหุ่นยนต์อย่างเดียว อ่าดูแลเฉพาะอุปกรณ์ในไลน์ผลิตอย่างเดียว อีกฝั่งที่เป็น maintenance หรือเขาเรียกว่า facility engineer เนี่ยเขาก็จะดูแลพวกอ่าเราจะเรียกว่าดินน้ำลมไฟก็ได้นะครับของของที่เข้ามา support line ผลิตอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็จะมีแบบ หลากหลายอย่างเนอะแต่ของพี่ถิก็คือจะดูหุ่นยนต์เป็นหลักเลย
ใช่ ใช่หลักๆก็จะดูหุ่นยนต์
แล้ว อาจจะมีเริ่มมีน้องๆเนี่ยสนใจทางด้านนี้เนอะ การเรียนจบปอตรีแล้วการไปต่อปริญญาโทอะค่ะ มีผลต่อ งานด้านนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ ส่วนตัวต้องต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่างานหุ่นยนต์เนี่ยประกอบด้วยสามส่วนเนาะสามส่วนนี้คือเครื่องกลงานที่คุณต้องเข้าใจว่ากลไกการทำงานของหุ่นยนต์เป็นยังไงสองคือไฟฟ้าที่ต้องมาเข้าใจว่าระบบการส่งสัญญาณของหุ่นยนต์เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้ขาดไม่ได้เลยคือคอมพิวเตอร์
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้เราจะรู้จักคำว่า Big Data รู้จักคำว่า Data Analytics วิศวกรคอมพิวเตอร์ก็จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับหุ่นยนต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาทำงานสายงานด้านนี้อาจจะไม่ได้ต้องรู้ลึกถึงขั้นจะต้องไปเรียนปอทงปอโทอะไรแต่คุณจะต้องรู้รอบ คำว่ารู้รอบคือ พี่เองเรียนเครื่องกลใช่ไหมครับแต่ว่าพี่ก็ต้องเข้าใจระบบวงจรไฟฟ้าด้วยแล้วก็ต้องเข้าใจ coding โปรแกรมบ้างคืออย่างน้อยก็ต้องอ่านเป็นเนาะอาจจะไม่ได้เขียนเองเป็นแต่ต้องทำความเข้าใจของมันได้บ้างนี่คือคำว่ารู้รอบนะครับ
อืมก็คือหนึ่งคุณสมบัติที่ควรจะมีสำหรับสายเนี่ยคือรู้รอบเลยเนอะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ถิคิดว่านอกจากคุณสมบัติรู้รอบเนี่ย น้องๆที่สนใจหรือใครที่สนใจด้านเนี่ยคิดว่า งานเนี่ยเหมาะกับคนที่มีคุณสมบัติยังไงบ้าง
อ่าโอเคครับก็ถ้าจะมาทำงานด้านเกี่ยวกับหุ่นยนต์แบบพี่เนาะจริงๆ Equipment Engineer ก็จะมีหลายแบบเนาะแต่ว่าพี่เป็น Equipment Engineer ที่ทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์คนที่จะมาทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยต้องเป็นคนที่ ละเอียด แล้วก็ช่างสังเกตนะครับเพราะอะไรหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยปกติคิดว่า มือถือหรือว่ากล้องกล้องถ่ายรูปเราเนี่ยคิดว่าผลิตตัวหนึ่งคิดว่าใช้เวลาเท่าไหร่เอ่ย
มือถือหรือกล้อง เอ่อ หนึ่งอาทิตย์เยอะไปไหมคะ
เครื่องหนึ่งอะนะ
หนึ่งวันก็ได้
อ่าจริงๆแล้วเครื่องหนึ่งเนี่ยสมมติว่ากล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งเนี่ยเราผลิตกันประมาณสักยี่สิบวินาที
โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปดูกระบวนการทำงานของหุ่นยนต์ว่าเอ๊ะมันมีปัญหาตรงไหนเนี่ย เราจะต้องไปดูระดับ มิลลิวินาทีกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะใน ในมิลลิวินาทีไหนที่มันมีปัญหา หรือว่าเวลาเขาวิเคราะห์กันเนี่ยบางทีลูกค้าจะขอว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยผลิตยี่สิบวิผมขอเป็น สิบเก้าจุดห้า วินาทีได้ไหม อะไรแบบเนี้ยซึ่งการที่เราจะทำให้มันเร็วขึ้นครึ่งวินาทีได้เราต้องเก็บ เก็บการแก้ปัญหาในระดับมิลลิวินาทีขึ้นมาว่าเอ๊ะเราทำให้ตรงนี้เร็วขึ้นสักจุดหนึ่งวิตรงนี้อีกจุดหนึ่งวิตรงนั้นอีกจุดหนึ่งวิซึ่งแปลว่าเราต้องเข้าไปดูข้อมูลเยอะมากๆเลยแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจกับกับการทำงานแต่ละ step ว่าเอ๊ะตรงนั้นมีปัญหาตรงนี้มีปัญหาอะไรแล้วก็พัฒนาขึ้นมาให้มันเร็วขึ้น
อยากรู้ว่า คือหุ่นคือหุ่นยนต์เนี่ยอยากให้พี่ถิ เล่าลักษณะของหุ่นยนต์นิดนึงคือบางคนอาจจะคิดว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนหุ่นยนต์ที่ ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่มีแบบว่ามีมีหน้าเหมือนคือลักษณะเหมือนคนมีหน้าแล้วก็แบบเดินมาต้อนรับสวัสดีค่ะเนี่ยมันใช่แบบนั้นไหมคะ
อ่าโอเคครับในหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมนะครับจะไม่ใช่แบบนั้นเนาะหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมเราจะเห็นเหมือนเป็นตู้สี่เหลี่ยม เนาะข้างในก็อาจจะมีหัวหยิบงานหัวหยิบงานก็อาจจะเป็นหัว แวคคัมหรือหัวหัวลมสุญญากาศหยิบชิ้นงานขึ้นมาแล้วก็ไปวางในตำแหน่ง นะครับอีกแบบคือหัวที่เป็นหัวแขนกลเราอาจจะเคยเห็นแบบพวกโฆษณาบริษัทรถยนต์เนาะที่มันเอามาเชื่อมนู่นเชื่อมนี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพี่จะไม่ได้ทำพวกแขนกลแบบนั้นส่วนใหญ่พี่จะทำเป็นหัวหยิบงานแบบว่าเลื่อนตามรางมาปุ๊บเลื่อนลงไปหยิบแล้วก็ยกขึ้นมาเอาไปวาง เนี่ยก็จะเป็นงานประมาณนั้น
ก็คือใครนึกไม่ออกเนี่ยอาจจะไปลอง search หาดูรูปว่าในอุตสาหกรรมการผลิตเนอะ
ใช่ครับ
ก็จะเห็น หุ่นยนต์แบบที่พี่ถิได้เล่าไปเมื่อกี้
อ่าถ้าถ้าน้องๆสนใจจริงๆลอง search คำว่า เอส เอ็ม ที ก็ได้ครับ
เอส เอ็ม ที อันนี้อันนี้คือย่อมาจากอะไรปะคะ
ใช่ เอ่อเป็น Surface Mount Technology ครับก็คือจะเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานที่น้องจะจะเห็นบ่อยที่สุดถ้าสมมติว่ามาทำงานในสายหุ่นยนต์เนี้ยเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วของการทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อืมลองไป search กันดูได้นะคะ จะได้เข้าใจเห็นภาพ เนอะว่าเป็นยังไง แล้ว ขอถามถึงไลฟ์สไตล์ดีกว่า
อ่าโอเคได้ครับ ก็ปกติแล้วครับพี่ก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะก็จะออกไปถ่ายรูปบ้างแล้วก็บางทีก็ไป trekking เดินป่าเข้าป่าบ้าง นะครับก็ แล้วก็ ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่กับงานเนาะเพราะว่าเราทำงาน on call ตลอดแล้วก็มีไปเที่ยวบ้างเข้าป่าบ้างถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เวลาไปเที่ยวก็มีคนโทรมาถาม
มี
บ้างไหมคะ
มีเหมือนกันบางทีพี่เข้าป่าอย่างเงี้ยแบบ ไป ชัยภูมิไปชายแดนและ โทรโทรมาหุ่นยนต์ที่โรงงานมีปัญหา ทำไงครับต้องเดินหา สามจี ตามหน้าผาว่าไอ้ผาไหนมันมี สามจี บ้างแล้วเราก็รีโมทกลับมาดูแล
แปลว่าอย่างนี้คือต้องพกคอมไปด้วยตลอดเลยไหม
ไม่จำเป็นครับเดี๋ยวนี้คือคอมที่เราใช้อะคือคอมที่หุ่นยนต์ แต่สิ่งที่เราใช้ control มันอะอาจจะเป็นแค่โทรศัพท์มือถือก็ได้ขอแค่อินเทอร์เน็ตแรงพอ
อ๋อก็คือต้องเดินหาอินเทอร์เน็ตที่แรงให้เจอ
ใช่ ใช่
โอ้ อย่างนี้แต่อย่างนี้ก็คืออ๋อมันมันคือเหมือน work from home ได้ work from ที่อื่นได้อยู่แล้วในการที่ไปเที่ยวมันก็เลยยัง สามารถ แก้งานจุดนั้นได้อยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเราก็อาจจะทำงานที่ไหนก็ได้แต่ก็ โดนตามงานที่ไหนก็ได้และเวลาไหนก็ได้เหมือนกัน
ใช่กำลังจะถามอยู่เลยว่าแล้วอย่างนี้พี่ถีได้พักบ้างไหมคะ
ได้พักครับคือมันขึ้นอยู่กับว่าพอพอเราอายุเยอะขึ้นเนาะเราก็จะมีประสบการณ์ว่าเราควรจะสอนช่างเทคนิคหรือลูกน้องในทีมงานเราเนี้ยยังไงให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเขาสามารถแก้ปัญหาที่ยากขึ้นได้เราก็จะมีเวลานอนเพิ่มขึ้น
แล้วอย่างที่เมื่อกี้พี่ถี ชอบถ่ายรูปเนอะชอบไปเที่ยวชอบถ่ายรูป
อ่าครับ
มีนำมาใช้อะไรได้กับงาน ที่ทำอยู่ไหมคะ
อ่าครับก็ปกติแล้วเนี่ยพี่จะทำหุ่นยนต์ถ้าเขาถ้าเขาเรียกประเภทของหุ่นยนต์เนาะเขาเรียกว่า pick and place คือการหยิบเอาไปวางนะครับการที่จะ pick and place ได้เขาจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะเอาไปวางที่ตำแหน่งไหน มันรู้ได้จากภาพถ่ายครับ พอเวลาชิ้นงานเลื่อนเข้ามาในลายผลิตเนาะเลื่อนเข้ามาตามรางเนี่ยเขาก็จะถ่ายภาพ พอถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะวิเคราะห์ว่าเอ๊ะตำแหน่งที่จะวางอยู่ที่ไหน นะครับ เวลาที่พี่เป็นช่างภาพอยู่แล้วเนี่ยพี่ก็จะเข้าใจว่าเอ้ยไอ้พารามิเตอร์แต่ละตัวเนี่ยที่เขาบอกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะเวลามีปัญหากับภาพถ่ายบางที เราก็จะเข้าใจมากกว่าคนที่ไม่ได้ถ่ายรูปว่าไอ้สิ่งนี้เกิดจากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโดยเฉพาะที่พี่ทำงานเกี่ยวกับ part อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กมากๆเนาะบางทีเราก็จะเจอว่าภาพถ่ายเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อน อ่าซึ่งน้องๆอาจจะเรียนในฟิสิกส์มปลายอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยแสงแต่ละคลื่นมีการหักเหที่ไม่เหมือนกัน อ่าแล้วมันก็จะทำให้เวลาเราเลือกใช้ light source หรือว่าแสงที่ฉายลงไปบนตัวงานอ่ะเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งพิกัดก็จะเปลี่ยนไปตามความยาวคลื่นอย่างเงี้ยเหมือนกัน อ่าสิ่งนี้ก็จะเรียนรู้ได้จากการที่เราถ่ายรูปมาเยอะๆเราก็จะเจอแบบขอบม่วงขอบแดงของภาพแล้วก็จะพอเรามาเจอในภาพถ่ายที่เราทำงานจริงเนี่ยเราก็จะแบบ อ๋อมันคืออันนี้นี่เองอะไรเงี้ยเราก็จะทำความเข้าใจได้เร็วกว่าคนอื่น
โอ้ถือว่า hobby กับงานนี่เอามาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้มากเลย อันนี้พี่ถิคือชอบถ่ายรูปก่อนที่จะมาทำงานนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเห็นว่าเอ้ยการถ่ายรูปคือน่าจะมีประโยชน์นะเราก็เลยไปศึกษาดีกว่า
จริงๆแล้วคือถ่ายรูปมาก่อนครับถ่ายรูปมาตั้งแต่สมัยเป็นกล้องฟิล์มแล้วเราบอกอายุกันตรงนี้เลย
แต่ช่วงนี้ก็เด็กๆก็น้องๆก็เล่นกล้องฟิล์มกันนะเป็นปกติ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้รู้อายุอะไรหรอก พี่ถิมีเรื่องอะไรอยากจะเล่าเหตุการณ์อะไรพิเศษเกี่ยวกับงานนี้ไหมคะ
อืมครับ ก็จริงๆแล้วสายงานทางนี้นะครับก็จริงๆก็อยากจะเปิดโลกให้น้องฟังตามชื่อรายการเลยเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรามีอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยที่เรารับของเขาเข้ามาผลิตเนี่ย มีเทคโนโลยีที่ใหม่ๆค่อนข้างเยอะมากๆเลย นะครับบริษัทที่พี่ทำที่ล่าสุดเนาะ เขาก็มีบริษัทแม่อยู่ที่ไทยเป็นบริษัทอเมริกันนะครับสัญชาติอเมริกันแต่ว่าก็มีบริษัทแม่อยู่ที่ไทย ที่ซิลิคอนวัลเลย์เราอาจจะรู้จักกันเนาะที่มีมหาลัยดังๆ บริษัทดังๆ อย่าง Facebook Apple เปิดอยู่เนี่ยเป็นบริษัทลูก ที่นู่นเป็นแลบวิจัยที่รับเอาองค์ความรู้ของลูกค้าเข้ามามาวิจัย แล้วก็จะผลิตจริงเนี่ยมาผลิตที่ไทยนี่แหละนะครับ เราอาจจะเห็นเทคโนโลยีที่ใหม่ๆในไทยแล้วน้องอาจจะเจอเทคโนโลยีที่ยังไม่เห็นในใน สี่ห้า ปีเนี้ยอ่ะเกิดขึ้นในประเทศไทยและน้องก็สามารถเข้าไปจอยกับมันได้ก่อนเลย
อืมเห็นเทคโนโลยีก่อนเพื่อนด้วย
ใช่ แล้วก็ต้องอธิบายก่อนว่าพอเรามาอยู่ในสายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยซึ่งซึ่งมันค่อนข้าง worldwide แล้วก็คือทำงานกันทั่วโลกเลย เราก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่นานาชาติมากๆนะครับ พี่มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนเยอรมันอ่าทำงานด้วยกันมีทั้งเยอรมันมามาเลเซีย ฟิลิปปินส์เอ่อนิวซีแลนด์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะ
อย่างนี้ก็ต้องสื่อสารภาษาอังกฤษกันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้น้องๆฟังเหมือนกันเนาะว่าภาษาอังกฤษจริงๆแล้วพี่พี่เป็นคนโง่ภาษาอังกฤษมากๆเลย แต่พอ condition หนึ่งที่เราต้อง present ให้หัวหน้าฟังเป็นภาษาอังกฤษทุกเช้าเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องเรียนรู้กับมัน
ภาษาอังกฤษสำคัญมากนะคะสำหรับเดี๋ยวนี้เพราะว่านอกจากสายงานที่พี่ถีทำเนี่ยสายงานอื่นๆก็คือภาษาอังกฤษก็เข้ามาเป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งมากๆเลยในสายอาชีพต่าง
ใช่ครับอ่ะแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วภาษาอังกฤษที่เราใช้สื่อสารเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเป๊ะแกมมงแกมมาอะไรมากก็ได้ เพราะว่าคือพี่อ่ะไม่ได้ทำงานกับที่เขาเป็นเจ้าของภาษาอย่างคนอังกฤษหรือว่าคนอเมริกันเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษของของชาติที่พี่เจอก็จะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่แกมมาไปเยอะๆกลายเป็นว่าเขาไม่เข้าใจอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพูดภาษาอังกฤษได้อยู่ที่ความกล้าอย่างเดียวเลย กล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะคุย
ๆค่ะก็ภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนอะอย่างที่พี่ถีบอกแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องแกมมาเป๊ะแต่ขอให้สื่อสารได้เนอะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะมีด้านอื่นๆที่เอามาใช้ได้โดยตรงกับงานนี้ไหมคะ
อ่าโอเคครับก็พอพี่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรที่ค่อนข้างใหม่ใช่ไหมครับเราจะไม่ได้เป็นเฉพาะแค่ผู้ใช้แต่เราอาจจะเป็นผู้ที่สร้างเทคโนโลยีหรือโปรแกรมใหม่ๆขึ้นมาเองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยปัจจุบันเนี่ยเราเรียนเลขเราเรียนฟิสิกส์เราเรียนชีวะอะไรเยอะแยะไปทำไมนะครับพี่จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันว่าเอ้ยที่พี่เจอเนี่ยเจออะไรมาบ้างแล้วได้ใช้ความรู้อะไรมาบ้างนะครับอย่างเช่นที่พี่พูดไปแล้วนะเรื่องรูปถ่ายนะครับพอเวลาพี่เจอว่าเอ้รูปถ่ายมันมีความผิดปกติแล้วเวลาเราจะวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยเราจะต้องมาเข้าใจกันว่า ฟิสิกส์ที่เราเรียนไปว่าการหักเหของแสงอะครับมันไม่เท่ากันแต่ละความยาวคลื่นเนี่ยเราก็เอากฎนั่นแหละ ในฟิสิกส์ระดับม.ปลายนี่แหละครับมาจับว่าแล้วจริงๆเราควรจะใช้ความยาวคลื่นเท่าไหร่เพื่อให้เหมาะกับชิ้นงานที่เราผลิต นะครับแล้วก็มาดูว่าความยาวคลื่นไหนที่ match กับ การทำงานของเราอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือความรู้ม.ปลาย เออตอนพี่ทำงานอ่ะพี่ก็บอกบอกตรงๆว่าลืมไปแล้วว่า มันคำนวณยังไงนะสูตรเป็นอะไรนะพี่ก็ต้องกลับไปเปิดหนังสือเรียนม.ปลายเหมือนกันว่าเอ๊ะมันทำงานได้ยังไงนะครับหรือพี่เคยเจอสิ่งที่อาจจะแปลกสักเล็กน้อยคือ การทำงานเกี่ยวกับ part อิเล็กทรอนิกส์ครับมันเล็กมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่ฝุ่นผงเล็กๆเนี่ยมันก็มีความมันสร้างความผิดปกติให้กับชิ้นงานได้นะครับ พี่เคยเจอว่าเจอคราบอะไรบางอย่างเนี่ยเกาะอยู่บนชิ้นงานแล้วเราก็หาสาเหตุกันไม่เจอสักทีว่ามันคืออะไร จนต้องไปส่งแลบตรวจว่ามันคือสารเคมีอะไรกันแน่ นะครับแล้วเราก็ต้องมานั่งคิดว่าไอสารเคมีนี้มันน่าจะประกอบเป็นอะไรได้บ้างนะสุดท้ายเราไปเจอว่ามันเป็นแป้ง แป้งรองพื้นของคนงานในลายผลิต เนี่ย อ่ามันก็อาจจะเป็นเป็นอะไรที่ไอ้ดูดูแบบไอ้วิศวกรต้องเข้าใจสิ่งนี้ด้วยเหรอต้องรู้อะไรอย่างนี้ด้วยเหรอแต่ว่ามันก็เป็นโน้ตฮาวที่แบบเหมือนเป็นความรู้รอบตัวนะที่เราจะต้องเอามาจับใส่นะครับหรือแม้กระทั่ง พี่เป็นคนเขียนโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำงานในหุ่นยนต์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับการคำนวณอ่ะมันก็ต้องใช้เลข อ่าพี่ก็ต้องบอกตามตรงว่าตอนเขียนโปรแกรมสำหรับสามมิติเนี่ยต้องกลับไปเปิดหนังสือม หก เวกเตอร์คำนวณยังไงสูตรเป็นยังไงนะเราจะคำนวณหา plane หา ระนาบหามุม angle เงี้ยยังไงเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูเลขสมัยม.ปลาย
อืม สำหรับน้องๆหรือใครที่คิดว่า วิชาที่เรียนมาต่างๆเนี่ยจบไปไม่ได้ใช้หรอกเรียนไปทำไมกันบอกเลยว่าจากที่พี่ถีเล่าเนี่ยได้ใช้เต็ม
ใช่เราใช้หมดเลยทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ เราอาจจะไม่รู้ว่า จุดไหนวันไหนเวลาไหนเราจะได้ใช้เนาะแต่พอเรามีพื้นฐานรู้ไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะนึกได้ว่าเอ้เราเคยรู้สิ่งนี้มานะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้เราจะไปหามันที่ไหน
ก็สำหรับ Equipment Engineer นะคะที่พี่ถีทำอยู่ก็จะ มีการได้อยู่กับเครื่องจักรเยอะมากเนอะแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาต่างๆประยุกต์ความรู้รอบด้านแล้วก็รวมถึงมีการได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วย ก็ถือว่าครบ ครบครันมากกับอาชีพนี้เนอะแล้วก็สุดท้ายแล้วอยากให้พี่ถีเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆหรือว่า ผู้ฟังที่ฟังเราอยู่นะคะ
ครับก็ อ่ะฝากถึงน้องๆแล้วกันเนาะว่า อ่ะน้องๆที่กำลังสนใจว่าเอ๊ะเราจะมาทำงานเป็นวิศวกรดีไหมหรือว่าหุ่นยนต์น่าสนใจจังอยากมาทำงานในสายงานนี้นะครับอันดับแรกพี่อยากให้ลองคิดดูก่อนว่า เราชอบ ไลฟ์สไตล์การทำงานที่เป็นวิศวกรจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกเนาะสายงานพี่เนี่ยพอเป็นโรงงานผลิตยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็อาจจะโดนตามตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน เรามี passion ที่จะทำสิ่งนี้หรือเปล่าเรามี ความต้องการหรือว่ามีแรงกระตุ้นอะไรที่อยากจะทำสิ่งนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการทำงานหรือความฝันของน้องอะที่อยากจะทำไลฟ์สไตล์ที่อยากจะเป็นเนี้ยบางทีมันก็มีอุปสรรค เราต้องมาตอบตัวเองว่าไอ้อุปสรรคนั้นอะเราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่าเราพร้อมที่จะสู้กับมันไปหรือเปล่า สำหรับตัวพี่เองพี่ค่อนข้างชอบเทคโนโลยีชอบที่อะไรที่ค่อนข้างใหม่ชอบการแก้ปัญหานะครับ พอเจออุปสรรคอะไรแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่อุปสรรคที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆหลายๆคนที่ฟังอยู่ก็พี่อยากจะให้ลองน้องๆลองถามกับตัวเองดูว่า เราชอบไลฟ์สไตล์แบบไหนเราชอบใช้ชีวิตแบบไหนไม่จำเป็นต้องมาเป็นวิศวกรแบบพี่ก็ได้การทำหุ่นยนต์เล่นๆอยู่บ้านสนุกๆอ่ะมันก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าโลกสมัยนี้เนาะ แค่เลโก้ก็ต่อเป็นหุ่นยนต์ได้แล้ว
ใช่
อ่า มันก็อาจจะเป็น hobby ที่สนุกแทนที่จะเป็นชีวิตการทำงานที่อาจจะเบื่อกับมันไปก็ได้นะครับ ก็ขอฝากน้องๆไว้เท่านี้ละกัน
ก็วันนี้นะคะขอบคุณพี่ถิงมากๆเลยเนอะกับอาชีพ Equipment Engineer ก็ถือว่าได้เป็นการเปิดโลกอาชีพอีกอาชีพหนึ่งมากๆเลยก็สำหรับใครที่อยากรู้จักอาชีพอะไรเป็นพิเศษนะคะก็บอกเรามาได้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเชิญแขกคนพิเศษพิเศษมาพูดคุยกันพาไปเปิดโลกอาชีพใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเปิดโลกพอดแคสต์ทุกวันพุธเว้นวันพุธ ก็คือเราจะมาเจอกันสองอาทิตย์หนึ่งครั้ง ได้ทาง LighthousePodcast นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆ สามารถติดตามเราได้ที่ Spotify Apple Podcast Podbean Facebook ที่ชื่อว่า LighthousePodcast และอีกช่องทางหนึ่งคือ YouTube Channel Lighthouse Workshop Studio สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเช่นกันนะคะ แล้วมาเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ